สวัสดียามค่ำคืนนะครับกับเพื่อนๆนะครับ Johnrider ทั้งหลายนะครับวันนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เพิ่งจะไลฟ์กะโหลกกะลาเสร็จนะครับเราก็
ใช่ครับ
มาทำงานกันต่อกันเลยดีกว่านะครับกับการ modify รถยามดึกนะครับโดยตอนนี้ทีมงานของพวกเรานะครับรวมถึงทีมงานของกะโหลกกะลาไรเดอร์ก็ยังคงอยู่กันนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เราไม่มีที่ไปกันนะวันนี้นะฮะ
ถูกต้องนี่ยังมีภารกิจต่อพี่
เรายังมีภารกิจนะฮะ
ใช่ของคุณโต๊ยที่นำมาให้
เกี่ยวกับเรื่องของ การกิน
นี่ ยิบ
ขนมปังสังขยาของทาง ร้านนมโม
อืมใช่มนนมสด
นมโมนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าเรื่องดีกว่าฮะวันนี้เอาอะไรมาฝากเพื่อนๆฮะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนประกับ
มนนมสด
ยอดฮิตที่ต้องบอกว่า Yamaha NMAX นั้นใส่กันเยอะมากๆเลยไม่ใช่โดมิโนนะฮะไม่ใช่ประกับแต่งแต่เป็นประกับที่เรียกว่าประกับติดรถของรถบิ๊กไบค์คันหนึ่งของเมืองไทย
ใช่เป็น ครับผม
นั่นก็คือ Kawasaki อี อาร์ หก เอ็น
อี อาร์ หก เอ
ใช่
็น
นี่ตัวนี้ฮะอ่า
อ่า
ประมาณนี้
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราจะลองทำกันให้เพื่อนๆได้ดูกันยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครที่ยังคงไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันก็มาดูเป็นเพื่อนๆกันหน่อยนะฮะ
ครับผม
จะได้รู้เป็นข้อมูลว่าจะต้องทำอะไรกันบ้างเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับกับ Yamaha NMAX คันนี้เดี๋ยวจะเปิดตัวในวันจันทร์นี้นะครับก็ทำเสร็จแล้วเหลือขั้นตอนตรงนี้กับการปิดสติกเกอร์เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเป็นอย่างไร
ครับ
มาดูกันดีกว่าครับนี่ครับเริ่มต้นเลยนะฮะ
เริ่มต้นเลยครับต้องรื้ออุปกรณ์ก่อนครับ
ครับผมอุปกรณ์
ลืมไปว่าต้องใช้ไขควงแฉก
เอาเหรอใช้ไขควงอยู่ในนี้แหละหรือไม่ก็เดี๋ยวให้คนหาให้
นี่ อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องเจิดไปเอามาให้
อ่า อันนี้ขายนะฮะอันนี้คือไม่ใส่แล้วนะฮะเป็น
อะไรเนี่ยชิวคาร์บอนเพียว
เพียว เพียวคาร์บอนนะฮะ
เนี่ยดูว่าเพียวจริง
พันห้าเอาไปเลยนะฮะใครอยากได้เอามาเอาไปนะโชว์
ของอะไรพี่ NMAX ฮะ
ของ NMAX ตรงรุ่นฮะรูตรงทุกอย่างตรง
อ่า ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะเพราะไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ
ใช่ ครับผม
ฮะ งานเพียวพันห้าพี่เอกเอาเปล่า
งานเพียวนี่ อ่ะพี่เอกดูว่าเพียวไม่เพียว
เพียวเพียวเบา
อ่า เบาหวิวเลย
อ่าประมาณนั้นนะครับโอเคโอเคโอเค
นะฮะไม่มีอะไรมาลองข้างล่างมัน
เอาละนี่นะฮะแล้วก็มีมีแฮนด์ด้วยมีแฮนด์ด้วยแฮนด์เอาไปสามร้อยพอ
อ่า เรามาเข้าเรื่อง อืม
เออแฮนด์สามร้อยนี่นี่
อ่ารูเจาะมา
อ่า
รูเจาะมาสำหรับอ่า NMAX เลย
ซื้อไหม เจาะรูมาสำหรับ NMAX เลยโดยเฉพาะนะฮะอ่าตามนั้น
ครับผม อ่า
มาไขควงมาแล้วมาเริ่มต้นก่อนความรู้ก่อน
อ่าควงมาแล้ว ครับผม
เริ่มต้นก็คือว่าประกับ อี อาร์ หก เอ็น เนี่ย
อือฮึ
ทำไมเขาถึงใส่กัน
คือต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาของ อี อาร์ เนี่ย
อ่า
กับตัว NMAX เนี่ย
อ่า
เหมือนกันเลยผมว่าน่าจะมาจากโรงงานเดียวกัน
เหมือนกันเลย น่าจะมาจากโรงงานเดียวกัน
ใช่แล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างของ อี อาร์
อ่า
กับของ NMAX ตรงที่ว่าของ อี อาร์ เนี่ยจะมีไฟอ่าเขาเรียกไฟฮัสซาร์ดก็คือไฟไฟฉุกเฉิน
อ่า ครับ
เพิ่มเติมขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับอ่าต้องติดอะไรเพิ่มต้องเพิ่มกล่องเพิ่มอะไร
อ่า
อ่าแค่เพิ่มอย่างเดียวคือตัวรีเลย์
อ่าแค่นั้นเอง
อ่า อย่างที่สองที่เพิ่มมาก็คือเขาเรียกว่าไฟ passing
passing
ก็คือยกไฟสูงเวลาขับขับไปกดตึ๊บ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 มันจะไฟมันก็จะกระดก
ต่อไฟสูงได้ว่าอย่างนั้น
ต่อไฟสูงได้โดยที่ไม่ต้องไปกดตัวไฟสูงเปิดปิดเปิดปิดแบบนี้นะฮะใช้นิ้วกดกดแล้วมันก็เด้งกลับ
อ่า โอเค โอเค
นะฮะสองตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมา
ครับผม
อ่ามันทำเลยทำให้มีรูปลักษณ์ที่ลงตัวไม่ต้องเจาะตัวรถเพิ่ม
ครับผม
อ่าแต่โดยที่อ่าสาย แน่นอนเลยในเรื่องของชุดสายไฟเนี่ย
อืม
มันคงไม่ตรงกัน
อ่า
เราก็ต้องมีการตัดต่อแล้วก็เดินสายไฟให้มันตรงกันก่อน
โอเค
อ่าซึ่งอันนี้ผมทำมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะฮะ
ตัดต่อเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ของเดิมๆมาจะใส่ได้เลย
ถูกต้อง
ต้องมีการตัดต่อกันก่อน
ตัดต่อก่อนตัดต่อแล้วเดินสายไฟให้มันตรงกันอ่าให้หน้าที่มันตรงกันถามว่าตัวเนี้ยมันใส่กับรุ่นอะไรได้บ้าง
โอเค อ่าฮะ
เอ่อที่ผมเคยใส่มาก็มี NMAX มีเอ็ม
อ่า
เอส เอ็กซ์เอ่อไปใส่
ครับ
แซด พัน โอ้ยได้ได้หมดอะ
อ่า ได้หมดเลย
ได้หมดแหละเพียงแต่ว่าเราต้องเดินสายไฟให้ตรงกันแค่นั้นเอง
โอเคโอเค
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามาลื้อกันเลยดีกว่า
ได้
ยากไหม
โอ้ง่ายมากพี่อุปกรณ์ นะฮะ
อุปกรณ์
หกเหลี่ยมเบอร์สี่
เริ่ม หกเหลี่ยมเบอร์สี่
ไขควงแฉก
ไขควงแฉก
อันนี้สำหรับที่เราจะรื้อประกอบในเรื่องของตัวประกับ
แค่นั้นเอง
ใช่เพียงแต่ว่าเรามีการเปลี่ยนต้องเปลี่ยนในเรื่องของดีเลย์ด้วยแต่วันนี้ซื้อไม่ทันเพราะเอารถเก๋งมา
จ้าไม่เป็นไร
อ่าฮะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาลื้อกันเลยนะฮะมา
ครับผม
เดี๋ยวขอเดินเดินมาตรงนี้หน่อย
ได้เรา
ใส่รองเท้าแตะก่อน
เรามีอ่าอะไรนะเส้นบางๆกั้นระหว่างเรา
<laughs> มีมีโต๊ะ มีอ่าขนมปังสังขยา
อ่า อ่าของมนนมสดนะฮะแจ่มจริงใช้ได้อยู่นะฮะ
ครับผม โอเค การการลื้อตรงนี้นะฮะ
ครับผม
จะเป็นการลื้อที่ทุกคนสามารถลื้อเองได้ใช่ไหม
รื้อเองได้ง่ายๆครับ
ทำ ง่ายๆนะ
อ่าอุปกรณ์ถ้ารื้อเฉพาะไอตัวฝาครอบบนเนี่ยมันมีแค่อุปกรณ์ตัวเดียวก็คืออ่าหกเหลี่ยมเบอร์สี่
อ่า
นะฮะมันก็จะมีน็อตอยู่สองตัวอยู่ข้างใต้ตรงนี้
อ่า
นะฮะสองตัวซ้ายขวาอ่าเพราะฉะนั้นเราก็รื้อเลยดีกว่า
โอเคมา เรามาลื้อกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นนะครับ ลื้อกันเห็นๆเลยนะฮะ เป็นหกเหลี่ยมถูกไหม
ใช่ครับหกเหลี่ยมเบอร์สี่ครับ
โอเค หกเหลี่ยมเบอร์สี่ครับ
ของ yamaha จะดีนิดนึงคือตรงที่ว่าเกลียวเขาน้อยเพราะมันเป็นเกลียวหยาบ
เกลียวน้อย ก็ขายง่าย
ไขง่ายครับ
โอเค
นิดเดียวเองฮะเนี่ยดูขนาดน็อตตัวยาวๆเงี้ย
อ่ะฮะ
เห็นเกลียวไหมฮะเกลียวเขาค่อนข้างหยาบมาก
เป็นเกลียวหยาบ
ใช่ครับมันจะไม่ค่อยละเอียด
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครทำน็อตหายแล้วไปซื้อเกลียวละเอียดใส่ก็
เอ่อเกลียว
เกลียวระเบิด
ระเบิดครับ
ครับผม
นะฮะสองตัวซ้ายขวา
อ่า สองตัว เป็นหกเหลี่ยมเบอร์สี่นะครับ
เบอร์สี่ครับผม
ถอดกันเห็นๆนะครับนี่ มาดูกันไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวการใส่ใส่อย่างไรก็เดี๋ยวว่ากันวันนี้เป็น
ครับผม
NMAX นะครับ Airlock ตัวนี้ปิดโปรเจกต์ไปก่อนนะฮะ
ครับผม
นี่ฮะ
นะฮะแล้วก็จุดยึดอีกจุดหนึ่งของเขาก็คือจะมีปุ๊กอยู่ตรงนี้สองข้างซ้ายขวาเหมือนกัน
จะมีปุ๊บ อ่าฮะ
อ่าฮะก็ก็แค่กดปุ๊ก
ก๊อกเข้าไป
ครับผมแล้วก็ถ้าเล็บไม่มีก็ใช้เป็นพวกของมีคมก็ได้ ซึ่งผมก็ไม่มีเล็บแล้วเหมือนกัน
โอเค ออกไหม
ยังไม่ออกพี่
ยังไม่ออกนะครับอ่า
ต้องต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ ก็คือ
นี่สวิตช์อาร์มี่
สวิตอาร์มี่
อุปกรณ์คู่บุญผม
จิ้มจึ๊ก
จิ้มจึ๊กปุ๊บงัดแมปออกแล้ว
เป็นกิฟต์นะฮะ
อ่าเป็นกิฟต์ครับอ่าบรรลัยแล้วหล่นไปแล้วอ่าไม่เป็นไรจะค่อยว่ากัน
โอเค หลุดไปแล้ว อย่าหายนะ อย่าหายนะเออ
หล่นลงไปฝาฝาถังน้ำมันนะพี่
ตัวสามสิบห้าบาทนะเว้ย
เฮ้ย
อ่า
ไม่ต้องห่วง รับรอง
รับรองหาย
ใช่
ถอดไปสองตัว
นี่ครับผมสองตัวแค่นี้เองฮะแล้วก็กระชากได้เลย
ครับผม กระชากยังไงขอดูหน่อยสิ
วิธีการกระชากครับง่ายๆครับ
ครับ
เล็บครับเข้าตามซอกของอันนี้ของเขานะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็งัดขึ้นมา
ออกแล้ว
ออกแล้ว
โอ้ง่ายนิดเดียว
ครับผม
อ่า
พอออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นชุดสายไฟ
ครับ
อย่าบอกเขาตัดต่อไปแล้วนะ อ๋อยางนี่
ยังยังยังคือจริงๆคันนี้เนี่ยใส่แฮนด์แฮนด์แต่งมานะครับแต่ว่าผมรื้อทิ้งหมด
ครับผม อ่าฮะ
ผมเปลี่ยนเป็นแฮนด์เดิมเพราะผมชอบองศาของแฮนด์เดิมมากกว่า
ครับเนี่ยชุดสายไฟเขามีแค่นี้เองของตัวประกับ ก็คือมีสีสีเหลืองก็คือสายไฟเมนที่เข้ามาเราก็ดึงออกไป
ครับผม ดึงออกไป
ใช่ครับ
โชะ
ปึ๊บนะฮะแล้วก็ตัวแจ็คนะฮะแล้วก็ดึงออกไป
อ่า อ่า
เหนียวแน่น
เหนียวแน่นนะฮะถามว่าพี่เอกอยู่ไหนนี่ฮะพี่เอกนั่งกินหนมอยู่นี่
น่า
สังเกตลูกตาด้วยครับกำลังลอย
จะหลับอยู่ไหนหันหลังหน่อยดิหันหลังหน่อย ว้า
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนใส่ได้กันยุงด้วย
กันยุงครับ
ครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาประกับออกแล้วครับ
อ่าประกับก็คือเอาออกเพราะว่าเราถอดสายเสร็จแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
จัดไป
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาออกบางทีเนี่ยตัวประกับมันอาจจะเบียดกับตัว มือเบรก
ปั๊มเบรก
ครับผมอาจจะต้องถอดตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ถอดตัวไหน
คลายคลายปั๊มเบรก
อ๋อ
นะฮะแต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องคลาย
โอเค ตอนแรกมาเป็นปั๊มเบรกแต่งนะครับของ Racing Boy ทั้งซ้ายและขวานะครับแต่ผมก็เปลี่ยนกลับเป็นปั๊มเดิมนะครับ
ครับผม อ่าฮะนี่ครับ
เพราะว่าผมชอบเดิมๆเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
น็อตน็อตเดิม อ่าเก็บไว้ก่อน
อ่า
มีอะไรที่ไม่เดิมครับ
ฮะมีอะไรที่ไม่เดิมไม่บอกครับ
เครื่องครับเพราะเครื่องไม่ค่อยขับเดิมครับ
นี่ครับออกมาแล้วแต่ด้านหลังรู้สึกจะติดต้อง
นอกนั้นเดิมหมดครับ
ออก
คลาย
ออกมาแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
เอาละ
ต้องคลายก็ต้องใช้เบอร์ห้า
อ่า อ่าเดี๋ยวดูกัน
นี่ครับเบอร์ห้า
เบอร์ห้าโป๊กเข้าไปคลายเพื่อที่จะให้มัน
เอาไอ้ตัวนี้ออกมาให้ได้ครับ
อ๋อมันแน่นติดฝังแน่นว่าอย่างนั้นเด้อนะขอตรงนี้ให้ดูเห็นนะฮะ
ติดใช่ ก็เลยต้องคลายนิดนึงโดยที่ไม่ต้องห่วงนะฮะจุดของเขาเนี่ยมันจะมีจุด mark อยู่ตรงที่ว่าตรงนี้ นะฮะ
ครับ
เล็งจากตรงนี้กับตัวกึ่งกลางของตัวตัวตัวมือเบรกเนี่ยเอาให้มันตรงกัน
อ่า อ๋อ
ใส่เข้าไปยังไงก็ยังตรงเหมือนเดิมแน่นอนสำหรับคนที่ยังมีกระจกอยู่
เทคนิค
กระจกก็จะไม่เพี้ยนใช่ครับเป็นเทคนิค
เทคนิค โอเค
นะฮะแค่คลายไม่ต้องถอดออกมา
โอเค
นะครับพอคลายเสร็จ
อ่ะ
ดึงออกมาได้เลย
โอเค
ครับผม
ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยประกับเดิมของเราก็หมดค่าแล้วนะครับ
ออกมาแล้วใช่ครับ
นี่คือประกับเดิมนะฮะ
ประกับเดิมครับใส่น็อตเก็บไว้หน่อยเดี๋ยวหาย
อ่า อ่าโอเค
อ่า
เก็บไป
เก็บไปหน่อย
นี่เรามีน้ำมันเครื่องโอเมก้าหกสามหนึ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับยังไม่มีไอ้นี่เลยเห็นไหม
ยังไม่มียังไม่มีขายนะครับ
ยังไม่มีขายนะฮะ
ให้ดูกัน
เอามาให้ลองกัน
ถูกต้องฮะ
ลิตรเท่าไหร่นะพี่
ไม่บอก
อ่า เอาง่ายๆเนี่ยสองสองกระป๋องเนี่ยสองลิตรโอ้โห
อ่า
โอ้จุก
จุกฮะจุกจุกจุก
แต่เรื่องของคุณภาพคับแก้ว
เราใช้ฮะเราใช้เอาละครับมาดูกัน
อ่าฮะ ครับทีนี้เราก็เอาประกับ
แสดงว่าน็อตน็อตอันนี้ก็คือเป็นน็อตของประกับเดิมประกับใหม่เลย
ของใหม่ ประกับใหม่เลยครับเพราะว่าประกับเดิมความยาวน็อตมันไม่เท่ากัน
เขามีมาให้ อ๋อเหรอ
ใช่ของตัว yamaha จะยาวกว่านิดเดียว
แสดงว่าใส่กันไม่ได้ด้วย
ใส่กันไม่ได้ครับพอใส่ไปมันใช่ทะลุมันจะใส่ไม่สุด
ไม่งั้นทะลุ อืม โอเค น็อตจะต้องใช้เป็นน็อตของประกับ อี อาร์ นะครับเพื่อนๆครับดูกันไปเรื่อยๆนะฮะถอดกันเห็นๆนะฮะ
ครับผม ก็มันมาอยู่ในชุดอยู่แล้วพี่แล้วก็ใช้ของมันในชุดไปเลยง่ายกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ โอเค
นะฮะ
จัดกันไป
นี่ใส่ไปจาน
ใส่แล้วเนี่ยรูพอดีเหรอ
พอดีครับ
จริงเหรอ
อ่าข้อแตกต่างระหว่างประกับของอ่า yamaha กับของอี
อ่า
อาร์ เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นบ่าตรงนี้ไหมเอ่ย
อ่าบ่ามีอะไรยังไง
อ่า ของ yamaha มันจะไม่มี
ทำเสื้อ
ยามาฮ่าไม่มีบ่ามา
เห็นไหมฮะ ไม่มีบ่าแต่นี่จะบ่าจะสูงขึ้นมานิดนึง
อ่า
เวลาประกอบต้องข่มขืนมานิดนึงแต่ไม่ถึงไม่ถึงกระทำให้อ่าชุดอ่าชุดสีแตก
ต้องข่มขืน อ๋อโอเค
อ่าแค่แค่ดันให้มันลงร่องแค่นั้นเอง
โอเคครับผม
เนี่ยฮะแค่นี้เองแต่ว่ารูปทรงต่างๆไม่ว่าด้านหน้าด้านหลัง
ครับผม อืม
ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะเลยฮะใช่ครับ
เหมือนกันหมดเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อถ้าเกิดเอามารีวิวกันชัดๆนี่คือแม่งตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลยต่างกันนิดๆหน่อยๆใช่
ต่างกันแค่ว่า อี อาร์ หก เอ็น ก็จะมีตัวนี้ ของ NMAX ไม่มี
ถูกต้องแล้วก็ด้านหลัง
แล้วก็ด้านด้านหลังก็คือจะมีตัวไฟผ่าผ่าป๊อปป๊อปป๊อปไฟสูงไฟต่ำ
มีไฟพาสซิ่งเพิ่มมา ครับแล้วก็
อันนี้ไม่มี
เรื่องของบ่าแค่นั้นเอง
แล้วก็บ่าที่เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ ผมถึงได้บอกว่ามันเป็นประกับคู่บุญกับของ NMAX โดยเฉพาะ
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า ครับผม
ถึงว่าทำไมถึงใช้เป็นกับประกับ NMAX กัน
แล้วข้อสำคัญอีกอย่างนะครับ
ครับผม
ไอตัวเดือยข้างในเนี่ยการประกัดมันเลื่อนอ่ะ
อ่า
เป๊ะเลยเหมือนกัน
เสียบพอดีเลยเหรอ
เสียบพอดีไม่ต้องเจาะแฮนด์ใหม่
อ๋อเจ๋งไปเลย
ครับ ถึงได้บอกว่าเขาทำมาเพื่อ NMAX โดยเฉพาะ
โอเคจัดไป
อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างที่ขนุนจังขนุนพาวเดอร์โค้ดบอกหรือเปล่า
ครับผม
ปกติตัวนี้ขนุนก็ยังคงรับประกอบรับใส่อยู่นะครับ
ใช่ครับถ้ามีลูกค้าสนใจพี่ๆน้องๆสนใจที่จะใส่ก็อ่ายังทำอยู่นะฮะ
ครับผม นี่ครับกับ NMAX คันใหม่ล่าสุดของผมนะครับหลายๆคนคงจะไม่รู้โปรเจกต์โปรเจกต์นี้ทำไปแล้วครับเดี๋ยววันจันทร์จะสรุปให้ฟัง อ่าเดี๋ยวประกอบแป๊บหนึ่ง
หมุนหมุนหารูนิดหนึ่ง
รูที่บอกว่าตรงล็อกของมันนะนะ
ใช่ครับผม
อืม
เพราะว่าบางครั้งมันจะเบียดกับตัวตัวปลอกแฮนด์
ตัวปอกแฮนด์
อ่าตัวตัวลูกแอม นี่แหละปลอกแฮนด์นี่แหละ
อ่าฮะ
มันต้องขยื่นหารูนิดหนึ่ง
ตอนนี้ราคาทำอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับเฉพาะพิเศษเป็นสำหรับแฟนๆเลยเพราะปกติผมทำอยู่พันแปด
ครับผม
ถามว่าทำไมแพง
อ่า
ต้องลองไปเบิกประกับดูหนึ่งแพงสองเบิกไม่ได้
ครับ อืม เบิกไม่ได้ด้วยเหรออ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ลูกค้าคาวาเขาไม่ให้เบิกครับ
อ๋อ
แหมหารูยากยาก
ใช้เป็น yamaha ไปเบิกเขาว่าเขาไล่ออกไปเลย
ถูกต้องครับ
เออ
ตอนนี้แม้แต่พนักงานคาวาเองเขาก็ยังงงอยู่เลยผมต้องไปทำอะไรเยอะแยะ
งงใช่ไหม
ใช่
มีรถคันเดียวแต่ว่าซื้อประกับเป็นสิบ
ใช่
อืม
เดี๋ยว
อ่า
ไหนๆยังยังไม่เข้าพี่แต่เดี๋ยวร้อยร้อยน็อตไปก่อนมันจะได้ไม่ขยับ
อ่า โอเค จัดไป Yamaha NMAX ครับรถคันนี้ พันกว่าโล ลื้อเละเทะไปแล้ว
ใช่
ทั้งคันนะฮะทั้งคัน
แหมของพี่จอนี่หารูนี่ยากเหลือเกิน
รถมันยังซิงอยู่
อ่ายังฟิตอยู่ใช่ไหมพี่
เออ ใส่ Zoomer X ได้ไหมเขาถามมา
ได้ครับ
ได้เหมือนกันใช่ไหม
ก็แต่ว่า Zoomer X เนี่ยคืออ่าตัวรูมันจะไม่ตรงกันต้องเจาะแฮนด์ใหม่
อืม
นะฮะแล้วก็ต้องมานั่งไล่สายใหม่
โอเค
ปลั๊ก เขาเรียกปลั๊ก อ่าเขาเรียกอะไรนะ plug and play อาจจะไม่มี
อ่าฮะ อ่า
ต้องมาเป็นการตัดต่อ
โอเคตัดละตัดอันเพ
แต่อย่างอันเนี้ยฮะ ใช่ถ้า plug and play ก็คือเนี่ยครับเสียบ จึ๊ก อืม
เสียบได้เลย
ของ ของของใหม่มันซิงแน่นนิดนึง
อืม
อืม
โป๊ะ เสร็จแล้ว
โป๊ะเข้าแล้วก็อันนี้ โป๊ะเข้า
อ๋อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ้าวเดี๋ยวนะต้องดันเข้าไปนิดนึง
แค่นี้เอง
ใช
อ๋อ
่ อ่า อันนี้เดี๋ยวยังยังไม่นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่า
อ่า อ่า
อะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาพอเสียบไปแล้วนะฮะก็คือไฟเลี้ยวซ้าย
อ่าโอเค อ่า
เลี้ยวซ้ายปกตินะฮะเลี้ยวขวาปกติ
ซ้ายขวาปกติ
อ่าปกติแล้วก็บีบแตร
แต่ดังเหมือนเดิม
ปกติ อ่าทีนี้ตัวนี้ยังเรายังไม่ได้เปลี่ยนรีเลย์
อ่า
เวลาเราเปิดไฟผ่าหมากมันจะขึ้นค้างแต่
อ๋อ
อ่าเราต้องเปลี่ยนรีเลย์ก่อน
ต้องเปลี่ยนเป็นรีเลย์ซิ่งด้วย
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนสังเกตดีๆมันติดครบเลยสี่ดวง
ติดแล้ว
อ่าเนี่ยครับผม
เพียงแต่ว่ารีเลย์ยังไม่มี
ใช่เพราะว่ากระแสเดิมๆเนี่ยของตัวรีเลย์เดิมเนี่ยมันให้มาไม่พอพอไฟมันติดสี่ดวงพร้อมกันเนี่ยมันก็เลยไฟมันไม่พอ
อ่าฮะ ก็ต้องซื้อตัวรีเลย์ซิ่งมาใส่เพิ่ม
ซื้อ ใช่ครับที่มันสามารถปรับระดับได้เพราะว่าเราจะได้อยากได้ช้าได้เร็วยังไงเราปรับได้เลย
อ่าฮะ
นะฮะ
อ๋อ โอเค
แล้วตัวที่แตกต่างที่ต่างขึ้นมาก็คือ
อ่า เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟัง
เดี๋ยวนะ อ่า ตัวนี้เป็นไฟต่ำ
อ่าฮะ
อันนี้คือใช้สวิตช์เปิดค้างปกติเป็นไฟสูง นะฮะ อันนี้เปิดปิดเป็นไฟสูงไฟต่ำ
อ่า อ่า อ่าฮะใช้ได้ปกติ
ที่เพิ่มใช่ครับที่เพิ่มมาก็คือเรียกว่าไฟ passing
สปาซิ่งเหมือนรถใหญ่อ่ะ
นี่ฮะ ใช่พอกดติดปล่อยดับกดติดปล่อยดับ นะฮะเราก็สามารถที่จะกระพริบตรงนี้ได้เลย
อ๋อ ยิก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 รัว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 ได้
ใช่ ใช่ครับผม
โอเค
โดยที่เราไม่ต้องเปิดปิดเปิดปิดตรงนี้
สวยงามอืม
อ่านะฮะลงตัว
สุดยอด
ครับผม
เหลือแค่เราไปซื้อรีเลย์มาใส่เพิ่มเติม
ใช่ครับวิธีการถอดใส่รีเลย์ก็ง่ายครับอ่าเดี๋ยวดับก่อนเสียงมันดัง
อ่ะดับเครื่องครับผม
นะฮะก็คืออ่ามันจะมีน็อตก็คือในเรื่องของน็อตยึดชิวสี่ตัว
อ่าฮะ
นะฮะถอดชิวออกมาก็จะเจอน็อตเบอร์สี่
อ่า
นะอีกสามตัวมีตรงนี้ตรงนี้
อ่าฮะ
แล้วก็มีอยู่ข้างหน้าอีกหนึ่งตัวอยู่ใต้ชิว
ตรงไหน
ตรงนี้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าเนี่ยฮะมันจะอยู่เนะใต้ชิว
สามตัว
อ่าสามตัวใช่ครับถอดตรงนี้สามตัวพอออกมาเรียบร้อยเสร็จใช่ไหมฮะ
หลักๆแล้วก็ยังไงต่อ ครับผม
สำหรับ yamaha
ครับ
ไม่ต้องห่วงไม่เหมือน
อ่า
พี ซี เอ็กซ์ ไม่เหมือน Honda ที่กระชากปั้ง
อ่า อ่า
ไอตัวกิ๊บหัก
อ่าฮะ
ตัวนี้นะฮะเราสอดมือเข้าไปตรงช่วงนี้เขาจะมีร่องให้สำหรับสอดเลย
อ่าฮะ
สังเกตนิ้วผมจะหายเข้าไปเลย
ครับผม
นะฮะเอามือเนี่ยสอดเข้าไปแบบนี้
อ่าฮะ
แล้วกระชากเลย
ดึงออกได้เลย
ดึงออกได้เลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักแต่ดึงขึ้นมาตรงๆนะ
อ๋อ ครับผม
ขึ้นมาตรงๆเลยถ้าดึงเยื้องเยื้องซ้ายเยื้องขวาหักแน่
อ่า โอ้
นะฮะกระชากขึ้นมาตรงๆแค่นี้ก็อ่านี่แหละครับตัวรีเลย์จะอยู่เหนือปั๊มอ่า
โอเค อ่าฮะ
เอ บี เอส อยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้ข้างใต้นี้เลย
โอเค
นะฮะมันจะเป็นกระป๋องสีดำๆสี่เหลี่ยมๆนะฮะตรงนั้น
อ่า โอเค
ครับผม
ตามนั้นเลย
แค่นี้ก็ง่ายๆครับผม
มีคนถามมาเยอะเลยสนใจมากเลย Cubic ใส่ได้ไหม พี ที เอ็กซ์ ใส่ได้ไหม
Cubic ยังไม่ได้เห็นตัวประกับมันว่าประกับเขาเป็นแบบไหน
อ่าฮะ
อ่าอย่างพวก Aerox เนี่ยจะใส่ไม่ได้เพราะว่าเขาจะมีตัวตัวอ่าเขาเรียกอะไรแฟริ่งหน้า
อ่า
ซึ่งจะคุมตัวประกับตรงนี้อยู่มันก็เลยจะไปเฉือนไปอะไรผมก็เลยไม่อยากแนะนำ
ครับผม อ่าฮะแต่จริงๆ
อ่าแต่ถ้า
ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แต่ต้องเฉือนประกับโดยตัวตัวตัวเฟรมมันถูกไหม
ครับใส่ได้ ตัว หน้ากากใช่
โอเค
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกประกับลอยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยใส่ได้เลย
อย่างนั้นตัว
อ่ะฮะ
Cubic ก็ใส่ได้ดิเพราะว่ามันเป็นแฮนด์แฮนด์ปลาแฮนด์เปลือย
อ๋อแฮมเปอร์ก็น่าจะได้พี่พอดียังไม่ได้เห็นของไง
อ่าฮะ แล้วไอ้ M slash อ่ะ
M M slash เนี่ย ตัวประกับที่เขาให้มาเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก
อ่า
ไอตัวเนี้ยมันใหญ่
อ๋อไซส์
เอาไปใส่แล้วมันจะดูไม่สวย
ไซส์คนละไซส์กันหรือเปล่า
ใช่ คือของของเดิมเนี่ยก็เล็ก
อืม อืม
ไอตัวสวิตช์สตาร์ทก็เล็ก
อ๋อ
ถ้าเอาตัวนี้ไปใส่อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก แต่ถ้าถามว่าจะจะใส่ใส่ได้ไหมใส่ได้
อ่าฮะ
อ่า
Nuvo เอส เอ็กซ์ ได้ไหม
นูโวมันเป็นประกับอะไร
ได้ไหมพี่เอก Nuvo เอส เอ็กซ์
อ๋อ เป็นแผงอยู่กับหน้ากากเหมือนเหมือน
ไม่ได้เนอะ
Aerox ใช่
โอเค เขาบอกว่าให้ปลุกพี่เอกด้วยพี่เอกตื่นยัง
เหมือน Aerox
กำลังจะตื่นครับเดี๋ยวจะเข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่
<laughs> โอเค โอเค อ่าดูต่อ
ดูต่อ
อ่า
อ่า เดี๋ยวหารูก่อนรูหายากเหลือเกินของ
อ่าฮะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวให้เอก บีบี
อ่า
เอ็ม มาติดสติกเกอร์หน่อย สปอนเซอร์ของผมสำหรับคันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้นี่เป็นรถที่ทำได้รวดเร็วมาก โดยเฉพาะเครื่องยนต์นะครับ ใครที่เคยดูไลฟ์ก็จะรู้เองว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับ นี่ครับบรรดาสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็งามๆ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็จะมีเซตไบซาโอเมก้าลูโปแม็ก อี ซี ยู Shop วาย เอส เอส แล้วก็ปีเลลลี่ ตามนี้จะแปะตรงไหนกันดีจ้าเอกจ๋า
ดันไปทางนู้น
เดี๋ยวเอกจะแปะให้เลยนะครับ มาดูกัน ชัดเจน
แปะข้างล่างดีกว่าเท่
แปะข้างล่างดีกว่าเท่ๆนะฮะ อ่า เดี๋ยวดูล้อสีนี้รับรองได้ว่าโดดเด่น ที่สำคัญคือเลือกสีสติกเกอร์มานี่โดดเด่นมาก อ่า เดี๋ยวดูกัน
ๆตัดแบ่งก่อน
ตัดกันเห็นๆเลยนะครับ โดย บี บี เอ็ม Racing
โอ้ย
อ่าทำไมไม่เอาแปะทั้งตัวไปเลยอ่ะ
โอ้มันเปลืองครับ
เอามันเปลืองเหรอ
เปลืองเนื้อที่
อ่า
มือสองมือเดี๋ยวให้ดันเข้ามาพี่
ชิวสวยครับ ได้ที่ไหนมา ได้จาก
สวยสวย
พี่เลี้ยงมันเข้ามาหน่อย
อ่า น้องส่งอะไร ชื่อน้องอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ น้องเกม หรือน้อง น้องบาส
ชิวเดิมสีชา
ชิวเดิมสีชาแต่ว่ามันยาวกว่าเดิมสูงกว่าสูงกว่า
สูงกว่าไหมสูงกว่านิดนึง
สูงกว่า โดยคำแนะนำของน้องตูมตามนะครับ ตูมตาม NMAX
มีใครมาหรือเปล่า
ไม่ไม่คนละฝั่ง คนละฝั่งบ้านนู้น อ่า อันนี้เขาก็ประกอบกันอยู่นะครับ มีพี่เอกมาช่วยเหลือนะฮะ เขาเรียกว่า NMAX NMAX เอื้ออาทร
ประเด็นไม่อะไรฮะ อ่า
อ่ะ
วัน
ล่อตาตำรวจหรือเปล่าครับเรื่อง
วันแรกวันแรกที่มาก็ก็ลุยกันแบบนี้
เรื่องอะไร ฮะ
วันแรกที่มาก็ลุยกันแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
วันแรกที่มารุมกันหกเจ็ดคน
ใช่ มาลอกสติกเกอร์ออก คันนี้เปลี่ยนเปลือกไปประมาณสี่ชิ้นนะครับ เพราะว่ารับ รับไม่ได้กับรอยที่เกิดขึ้นนะฮะสำหรับรถคันนี้ ทำกันแบบเห็นๆ ก็ได้นี่แหละครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาช่วยกันรถคันนี้นะฮะ ประมาณนี้ ส่วนล้อจะลอดตาตำรวจหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมก็ชอบสีอย่างเงี้ย นะฮะ เอาไปว่าเจอก็ทักทายกันได้นะครับกับ NMAX คันล่าสุดของผมนะ Super Black พี่ขนุนที่ร้านมีสีแบบล้อพี่จอนบ้างไหม
สีแบบล้อโอ้
<laughs>
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีครับ
ตอนนี้หายากครับสีนี้ขาดตลาด
ใช่ครับเมื่อเมื่อก่อนมีแต่ทีนี้ว่าสีมันไม่ค่อยเสถียร
เออ อ่ะฮะ
ผมก็เลยไม่รับงานเก็บตัวค่าสีไปฟรีๆใช่ครับสีเขียวนีออนครับ
อ๋อ เขาเรียกว่าสีเขียวนีออนถูกไหม เออประมาณนั้นนะฮะอยากรู้ว่าสีมันปรี๊ขนาดไหนดูนะฮะมืดๆอยู่พอเห็นล้อปั๊บคุณจะบอกว่าโอ้โหสว่างเลยนะฮะ
สว่างขึ้นมาทันที
ประมาณนี้ฮะ ในขณะเดียวกันก็ทำการติดสติกเกอร์สปอนเซอร์ไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้ ตอนนี้ขนุนเริ่มประกอบเสร็จแล้วนะฮะกำลังประกอบกลับเหมือนเดิมแน่นไหมประกับ
ใช่ครับ โอ้โหเปี้ยพี่
โอ้ปึกเลยรูเดิมทุกอย่างเลยใช่ไหม
บอก บอกแล้วมันตรงเป๊ะทุกอย่าง
เออเจ๋งมากเลย
แค
ให้ดู
่ แค่เวลาประกอบไอ้ตัวนี้กลับแค่นั้นเอง
ว่า
ที่ข่มขืนมันนิดนึง
ต้องต้องข่มขืนมัน
ใช่ครับ
โอเคงั้นพี่ไม่ดูแล้วกันสงสาร <laughs> ประกับตัวนี้ของอะไรราคาเท่าไหร่อยู่ พันหกร้อย บาทโปรโมชั่นณขนาดนี้เป็นของ อีอาร์
ใช่ครับ
หกเอ็น แปลงใส่ NMAX ได้โดยขนุนพาวเดอร์โค้ด
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่เชื่อนี่ฮะ
คาวาซากิ
ประเทศไทยเลยครับ
ประเทศไทย
เบิกมาสดๆร้อนๆเลยฮะเพิ่งไปเบิกมาเมื่อตอนกลางวันนี้เอง
จ้ะ ถูกต้องครับผม
ครับผม
อ่ะต่อเลยนะครับพี่เอกช่วยประกอบด้วยขอบคุณพี่เอกนะครับ คือไม่ประกอบไม่ได้เดี๋ยวพี่เอกหลับว่างั้นเถอะ
อ่าเนี่ยพี่จอนมาให้ดูว่าทำไมต้องข่มขืน
อ่ะ ได้ไง
นี่ตรงนี้
ความรู้ความรู้
เพราะว่าเพราะว่าของของเดิมที่บอกว่ามันไม่มีบ่าเห็นไหมพี่
เออ
บ่ามันติด
อืม
เพราะฉะนั้นต้องข่มขืนโดยการดันมันเข้าไป แล้วก็กด
อ๋อยัดเยียดความ
แค่นั้นเอง
ความซิงให้มันใช่ไหม
ถูกต้องแค่นั้นเองครับ
แล้วมันจะเข้าล็อกมันไหม
เข้าครับผม
เข้าเลย
ใช่
แต่ถ้าเกิดคนไม่รู้ไม่ยัดมันก็เข้าไม่ได้ดิ
เอ่อเคยทำให้เพื่อนไป
อืม
แล้วเพื่อนเอาไปประกอบเองเขาบอกว่ายัดอันเนี้ยอยู่สี่ชั่วโมง
อืม จริงเหรอเพราะว่าไม่ข่มขืนเหรอหรือยังไง
จริง เพราะใช่เพราะเขาไม่ไม่ข่มขืนมันต้องข่มขืนทั้งบนและล่าง
ไม่ โอ้โห
นะ
ทั้งล่างด้วยเหรอ
ล่างด้วยครับเพราะว่ามันจะติดบ่าหมดเลย
อ่าในขณะเดียวกันในขณะที่ข่มขืนเสร็จตอนนี้นะครับ เอ่อ เค แอล เอ็กซ์ ใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ เค แอล เอ็กซ์ใส่ได้
โอเคโอเคง่ายๆเลยครับแต่เดี๋ยว
ง่ายเลยเพราะมันตรงรุ่นอยู่แล้วนี่ฮะ
อ่าฮะ
สติกเกอร์สปอนเซอร์ผมนะฮะดูฮะโดย
มีอะไรบ้างเนี่ย
เอกบี พี เอ็ม นะฮะงามๆเลยเข้ากับสีล้อไหมมาแบบแนวรถแข่งเลยดูเขาแปะให้สวยๆเลย เซตไบซาโอเมก้าลูโปแม็ก อี ซี ยู Shop วาย เอส เอส และ พี เลลลี่ ผมมาแบบแนว Japan Custom เลย
เมื่อกี้
นี่ Pirelli แล้วเหรอพี่
เข้ากับสีล้อ ยางยังไม่ Pirelli เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนอยู่
ไถแล้วมันมีตัวปีกข้างล่างมันหนีบปีกข้างล่างพี่
อ๋อ
แปะให้เขาไปก่อนถ้าไม่ถ้าถ้าไม่แปะเดี๋ยวมันจะไม่มีที่แปะสปอนเซอร์บาน สวยมากอ่ะ
เดี๋ยวจะลามไปตรงท้ายได้ใช่ไหมสปอนเซอร์เยอะ
ใช่ใช่ใช่ สวยไหมสวยเนาะนี่ครับสปอนเซอร์ เรียบร้อย
ใครสนใจนะครับแล้วหลังยังว่างสปอนเซอร์
ด้านหลังยังว่างนะครับสปอนเซอร์โอเคฮะ จัดไป พี่จอนครับ หุ้มสติกเกอร์ทั้งคันราคาเท่าไหร่
รถอะไรเอ่ย
รถอะไรเอ่ย ขอถามรถครับ วันไหนไปเซ็ตไปซาอีกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปครับ จะไปเอาแอร์ล็อกรอช่างซาก็ทำแอร์ล็อกให้เสร็จๆไป
โลโก้โคตรโหดเลย
ฮะโลโก้คันนี้ก็เป็น
ไทเทเนียมมา
ใช่ไทเทเนียม บาทโหดเพราะว่าแม่งบาทได้
เดี๋ยวรูปเลยรูปโอ้โหรูปตกใจเลย
<laughs> นี่ฮะ โลโก้เป็นไทเทนะฮะ โลโก้ NMAX ไทเท
ต้องขัดหน่อยนะกาวยังอยู่
ยังยังไม่ได้ขาดไง เพิ่งจะประกอบเสร็จ อ่า แล้วก็โช้คอัพ วาย เอส เอส นะฮะ แล้วก็ล้อนีออน นี่
สีอะไรมันคือสีอะไรพี่
มันคือเขาบอกว่าเป็นสีเขียวซ้อนแสง
เขียวหรือเหลือง
แต่เราคิดว่ามันคือสีเหลือง ฉะนั้นมันก็คือสีเหลืองแหละ ในความคิดความรู้สึกเรา นี่กระโหลกลาไรเดอร์นะฮะ ประมาณนี้ครับ Super Black
เหมือนกางเกงยีนเนี่ยไม่รู้
ห้าศูนย์หนึ่ง ใช่ รีวายห้าศูนย์หนึ่ง Super Black นี่ยังข่มขืนไม่เสร็จอีกนะฮะ
ใช่ครับ คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นปกติ
มันแน่นใช่ไหมล่ะ
คันใช่ คันอื่นนี่ข่มขืนแป๊บเดียวยัดเยียดความเป็นผัวให้มันนิดเดียว
คัน คันนี้ซิงฮะ คันนี้ซิง
อ่าฮะ
เพราะว่าทุกอย่างเบิกใหม่หมดนะ
อ๋อ ถึงว่า
เบิกใหม่หมด ประมาณนี้
ยิ่งนั่งยิ่งจะหลับ
อืม
พี่จอนในอนาคตขายไหมคันนี้ คันนี้คงไม่ขายครับ เพราะว่าคันนี้ทำมาสีดำเพื่อที่จะรองรับ T-Max ดี เอ็กซ์ สีดำ
อ๋อ
จะทำเป็น
เป็นตระกูลแม็ก
รถเล็ก
ได้เมื่อไหร่
ตระกูลแม็ก ได้เมื่อไหร่ อีกสามเดือนครับ อีกสามเดือน yamaha บอกอีกสามเดือน
เห็นได้ข่าวสิงหาเดี๋ยว X-Max จะเข้าแล้วนี่
เออ ก็ช่างมันเถอะ ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว <laughs>
เฮ้ย มันต้องครอบครัวแม็กหมดสิพี่
พอเหอะ ขอที่แม็กให้มันมากันเถอะ ยังไม่มาเลย
อ๋อดีแม็กอีกคัน
อ่า เอาดีแม็กอีกคันนึง โอ้โห พอเถอะ รถจอดเต็มบ้านไม่มีที่จะจอดแล้ว พี ซี เอ็กซ์ พี่จอดไปไหนแล้ว ขายไปนานแล้วครับ ขายไปนานแล้ว
ขายจนเจ้าของใหม่เอาไปนี่ก็ขายต่อไปแล้วนะฮะเอาละ
ยางยางของใหม่ใช้อยู่ตรงกระแต นี่ฮะ นี่คือฝั่งขวาก็เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ฝั่งซ้ายก็เสร็จแล้วเหรออ๋อ
เสร็จแล้ว จบแล้ว
คนดูพันคน
เออแน่นเลย
จริงๆ
เยอะกว่าอะไรกัน
จริงๆแค่สิแค่อ่าที่ขาดก็คือขาดในเรื่องของตัว
แน่นเลย แน่นเลย
ไอ้
ตัวรีเลย์
รีเลย์ซื้อไม่ทันวันนี้
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องรอขยับป่ะ หรือว่ามันขยับ มันมันหลวมหลวมมา
มันอย่างนี้อยู่แล้วพี่ เพราะว่ามันจะมีเดือยเหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่า มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่
อ๋อโอเค
นี่แหละ
ปึ๊กเลยดูฮะใหม่เอี่ยมเลยฮะ
ใช่ ต้องครับ
อันนี้ก็คือไฟพาหมากนะฮะ ปุ๊บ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 นะ
ใช่ อ่ะดูอีกทีนึง
อ่า
ปุ๊บ
นี่
ไฟพามาพอกดปั๊บ แต่รีเลย์ยังไม่เปลี่ยนมันก็เลยตรึด
อ่า รีเลย์ไม่มีมันก็เลยค้างอยู่บ้านมันมีรัวรัวยี่อยู่รัวละลิกลิกลิกอยู่
อ่า ใช่
แค่นี้เองแล้วก็เอาออกได้อันนี้เอง
ครับผม
แต่ว่าที่เท่ๆก็คืออ่ะเดี๋ยวกดปุ่มสตาร์ทหน่อย
นะฮะเปิด อ่า
นี่ฮะ เดี๋ยวดูไฟสูงนะฮะ จะทำให้ดู
ปกติไฟสูงเราต้องเปิดปุ่มนี้ เพื่อที่ให้ไฟไฟสูงมันติด
ใช่ ใช่
อ่า เนี่ย เปิดปิด เปิดปิด
อ่า แต่ว่าตอนนี้เรามี
นะฮะ
diff diff ไฟแล้วนี่นะนี่นิ้ว
ใช่ครับผม
ยิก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 อ่าเย่
อ่าเอ้ยไม่ใช่
อ่าเอาไม่ใช่เหรอ
อ่าฮะ
นะไหนโดโดบับเดียวหลอดขาชิบหายงานเข้าอีก
โอ้ยพี่ผมใช้มาจะสองจะสองปีแล้วไม่เป็นไรเลย จนประกับเนี่ยของพี่สีเงาเงาอ่ะถ้าวันนี้ผมเอารถมานะของผมมันขาวไปแล้วอะซีดเลย
<laughs> อ่า ขาวจั๊วเลยนี่ซ้ายขวาคือยังไงก็ตามมันคือประกับแท้จากโรงงานยังไงมันก็ชัวร์กว่าแน่นอนนะครับ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
นี่ครับแล้ว
ไม่ใช่ของปลอม
ไม่ใช่ของปลอม
ของแท้ๆเลย
ถูกต้อง
นะฮะ
ใส่ได้หลายรุ่นนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่เอ่อเอาจากขนุนมาใส่เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทโปรโมชั่นสำหรับแฟนเพจ
ครับผม
Johnrider ถูกไหม
ใช่ ครับผม
เขาเรียกประกับอะไรครับผมมาไม่ทัน
เป็นประกับของคาวาซากิ อี อาร์ ครับผมอี
อี อาร์ หกเอ็น
อาร์ หกเอ็นใช่
อ่าพี่ครับรถผมโดนเปิดรถรถพี่โดนเปิดซิงแล้วค้าง NMAX ให้ฟังหน่อยอ่า NMAX อ่าเย่ อ่า โอเคประกับ อี อาร์ ก็คือประกับอย่างนี้นะฮะนี่ฮะให้ดูพาร์ทครบถ้วน
ใช่ครับ
แต่เบิกมายังใส่ไม่ได้ต้องมา
มัน
เปิดมายังใส่ไม่ได้เพราะว่าคุณจะต้องมาทำการตัดต่อในเรื่องของระบบสายไฟ
ทำก่อน
ใช่เพราะ
ให้มันเข้ากับตัวเดิมก่อนประมาณนี้
ใช่เพราะสายของมันเนี่ยกับสายของ อี อาร์ เนี่ยสายมันไม่เหมือนกันไม่ตรงกันสีก็ไม่ตรงกันต้องมานั่งไล่
อ่า อ่า ถูกต้อง
อ่า
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำก็คือว่าคนที่จะใส่เนี่ย
ครับ
แนะนำว่าเป็นลักษณะของรถที่เป็นแฮนด์ลักษณะแฮนด์เปลือย
อ่าหันเปลือยใช่
ใช่ไหม แฮนด์เปลือยแล้วก็มีพื้นที่ในการใส่ใกล้เคียงกับของเดิมประมาณนี้นะครับผม
ครับผมใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่า
รออ่านเม้นต์ตอนสดจบเลยรู้เลยรู้ไล่อ่านเอาเออไม่เป็นไรครับผมประมาณนี้เดี๋ยวคันนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์เอ่อ
ง่ายๆอ่า <laughs> ครับผม
NMAX Super Black ของผมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไป
ลืมพี่จอนลืมก็ลืมทักผมมาไส้กรองอากาศ
ลืมอะไร ว่า อันนี้เขาใส่มาให้แล้วเขาใส่มาให้แล้วเขามีสปอนเซอร์อดขายเลย
อ๋อแล้วใส่มาแล้วเหรอโถ อดขายเลยโถ เซ็งเซ็งเซ็ง
ไม่เป็นไรครับขนุน Powder Coat ยังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกขอบคุณสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับเซตไบซาโอเมก้าลูแม็ก อี ซี ยู Shop วาย เอส เอส แล้วก็ยางพีเรลลี่นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้เดี๋ยวจะไม่เห็นถึงความพิเศษแตกแตกแตกต่างของไอ้ตัวนี้เอาเอาลงมาถ่ายลงก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ยังไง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  มีอะไรอีก มีอะไรอีกวะ ยังไงยังไง
อ่าถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ยังไง
เรืองแส
โอ้
ง อ่าเป็น สาม เอ็ม สะท้อนแสงครับผม
โอ้
อ่า
ยพ่อชอบพ่อชอบเด่นเลยสวย
ฮะ แวบ แวบ แวบแวบมา
เออพ่อชอบพ่อชอบเห็นเลย
เป็นสามเอ็ม สะท้อนแสงนะฮะ
เอ องาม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 
อ่าเห็นไหม
สวยนี่แหละแต่งสไตล์ผมไม่ต้องเหมือนใครครับ
ครับผม
อยู่ที่ว่าคุณจะชอบหรือเปล่าเท่านั้นเองผมไม่ค่อยชอบเหมือนใครอยู่แล้วบางทีไม่จำเป็นจะต้องแต่งแพงๆครับแต่งแบบเรียบๆลักษณะของอะไรนะ
ครับผม
เจ ดี เอ็ม ก็เพียงพอแล้วนะ
อ่า
เออ
ใช่ตามความชอบแต่ละคน
ถูกต้องถูกต้องโอ้เรียบร้อยฮะวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทีมงานกะโหลกกะลาไรเดอร์ของเราด้วยขอบคุณพี่เอกด้วยอุตส่าห์อยู่จนจบเลยนะฮะ
ครับผม ครับผม <laughs> ดูดูสายตาดูสายตา
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไม่ไหวแล้วนะฮะตาเริ่มไหลแล้ว
อ่าฮะ ตาหลีแล้ว
ใครสนใจนะครับในเรื่องของประกับซิ่งอย่างนี้นะครับกับประกับ
ครับผม
NMAX ใส่ เค แอล เอ็กซ์ ใส่อะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่ได้ก็ใส่ไป
ใช่ ครับผม
ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันหกร้อย บาท
ครับ
ที่ขนุน Powder Coat ครับอยู่ที่จรัญซอย ยี่สิบห้
ยี่สิบห้า
เข้าไปอยู่ขวามือลองติดตามกันเองกับขนุนพาวเดอร์โค้ดมีเพจไหม
อ่า ครับผม เพจขนุน Powder Coat เลยฮะภาษาไทยตรงตัวเลย
ขนุน เออตามนั้นนะครับผม
นะฮะ ครับผม
เอานะครับจบสิ้นแล้วครับยังไงก็ตามฝากเจ้า NMAX Super Black ไปด้วยเดี๋ยววันจันทร์ลงรูปให้ดูนะครับสวยๆนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ